สวัสดีครับผมนะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยุทธก็พยายามนะฮะไล่เข้าไปดูในแชทนะครับเอ่อในแชทเอ่อของเพจนะฮะแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพ ซึ่งเอ่อตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะฮะก็จะพยายามนะฮะค่อยๆไล่ดูนะครับ แล้วก็เอ่อมาไล่ดูเจอแชทนี้นะครับ ซึ่งเอ่อยอดอยู่ที่หลักพันอยู่นะครับณตอนนี้นะนะครับ สวัสดีค่ะสามแอปนี้สามารถบิดได้ไหมคะ ยอดสีส้มเท่าที่ผมดูนะสีส้มคือเกนโมบายครับนะฮะได้เงินมา สองพัน แต่ต้องจ่ายเนี่ย สามพันแปดร้อย ดอก หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะ ภายในหนึ่งอาทิตย์นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้จ่ายมาสามวันแล้ว ยอดจะไป ห้าพัน แล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยแหละ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าแอปเถื่อนนะครับ มันนอกระบบแล้วก็ดอกเบี้ยเห็นไหมไม่ได้จ่ายมาแล้วเนี่ยสามวันนะครับ จาก สามพันแปดร้อย ขึ้นไป ห้าพัน แล้วได้มาแค่ สองพัน ดูดอกเบี้ยดิเป็น สามพัน นะครับ แล้วส่วนของ Seed Wallet นะครับ ยอด สองพัน บาท ได้เงินมาจริงๆเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ดอก แปดร้อย นะครับ วันนี้ครบกำหนดนะฮะส่วนสีฟ้าเพิ่งกดมาได้เนี่ยหกร้อยนะครับ ยอดจ่าย เก้าร้อย ตอนนี้แย่มากค่ะกำลังคิดจะหากู้แอปอื่นมาโปะอยู่ จะหากู้แอปอื่นมาโปะอยู่ ไม่ต้องฮะนะครับ ยุทธก็ได้แชทไปบอกแล้วนะครับนะฮะไม่ต้องเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะไปกว่านี้ เห็นไหมเนี่ยตอนนี้หลักพัน ใช่ไหมแล้วได้มากี่บาทเอง สองพัน พันสอง สามพันสอง สามพันสอง หกร้อย สามพันแปด แต่ดูที่ต้องจ่ายดิ ห้าพัน แล้วก็เท่าไหร่อ่ะ สองพัน เจ็ดพัน เจ็ดพันเก้า แต่คุณได้แค่ สามพันแปดร้อย คุณต้องไปจ่าย เจ็ดพันเก้าร้อย เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ผมบอกว่าเฮ้ยหลักพันอยู่เนี่ย ก็พอแล้ว เห็นไหมนี่จะไปเอาแอปอื่นเพื่อมาโปะอีก มันเป็น step เลยอะนะ step ที่ผมเคยพูดเรื่อยๆนะครับ ว่าเราเนี่ยจะหาแอปนู้นมาโปะแอปนี้ เอ้าแล้วไอแอปนู้นที่ที่มาโปะแอปนี้แล้วยังไงอะต้องโปะเรื่อยๆครับ หามาโปะเรื่อยๆเอาจริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเป็นหนี้เพิ่มนะครับ ผมบอกเลย คุณบิดเลย ก็เมื่อกี้คุณไม่จ่ายสามวันเห็นไหมยอดขึ้นไปห้าพันเลย ก็มิจฉาชีพอะแอปเงินกู้อะถ้าผมเป็นมิจฉาชีพก็แบบเนี้ย สมมุตินะ ผมก็เอาดอกเบี้ยเนี่ย ขึ้นต่อวันต่อวันเลยเป็นพันเลย กี่ร้อยดี แล้วแต่อารมณ์เลย เนี่ยแหละ เห็นไหมแอปเถื่อนพวกเนี้ย คือเราต้องบิดตั้งแต่แรก จบเลยนะ ไม่ต้องไปหาแอปอื่นมาโปะแล้วนะ พอเลยนะฮะ แล้วเงินที่ได้จากแอปไป ก็เอาไปใช้ประโยชน์ซะนะครับใครจะว่ายังไงผมแล้วแต่นะใครจะดราม่ายังไงก็แล้วแต่นะหาว่าผมเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ต่างจากมิจฉาชีพเลยไปกู้แอปมาแล้วก็ให้เขาบิดกันทั่วประเทศแล้วแต่จะคิดครับคุณเจอกับตัวเองคุณรู้ดีว่าคุณสมควรที่จะ ไปหาใจอีกเหรอ ไปกู้หนี้ยืมสิน ยืมญาติพี่น้องมาจ่ายเหรอยืมเพื่อนเหรอ ไอ้แบบนี้แหละมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนโดยตรง บอกเลยโดยตรงเลยนะครับไม่ใช่ทางอ้อมเลยเห็นไหมแต่พอคุณบิดแล้วเนี่ยมิจฉาชีพพวกนี้จะโทรหาญาติพี่น้องคุณเพื่อนคุณ เข้าใจนะครับว่าเขาเดือดร้อนเพราะเรา แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เอาชื่อใครไปค้ำประกันเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนี่ถูกไหมล่ะเรารู้อยู่แล้วนะครับ ก็พยายามบอกเขาไปนะครับไม่เชื่อช่างเขาปล่อยเขาเขาไม่เคยเจออย่างเราผมย้ำอยู่เสมอนะครับแล้วยอดแบบนี้ เป็นอะไรที่แบบต้องรีบเลย รีบบิดเลยพอเลยไอ้หลักพันเนี่ย คุณคุณดูทุกๆเคสนะครับที่ที่ผมทำนะ เนี่ยก็แบบเนี้ยจากหลักพัน ไม่ถึงสองเดือนขึ้นหลักแสน แล้วคุณไปหาเงินได้จากไหนอะถ้าคุณไม่กู้ไม่ยืม แล้วถ้าเอานอกระบบมาร้อยละสิบร้อยยี่อะ เอามาโปะให้พวกแอปพวกนี้อะ มันได้อะไรขึ้นมามันไม่ได้อะไรเลยอะ มันมีแต่เจ็บกับเจ็บอะ มีแต่หนี้อะ เนี่ย เนี่ยตอนเนี้ยหลักพันเนี่ยรีบหยุดเลยเชื่อผมเถอะเอาจริงๆไม่งั้นนะหนักกว่านี้ครับ